ถ้าสว่างเราจะได้ไม่ปัก โอเค มันไม่สว่าง โอเค งั้นก็ปักเลย มันไม่เหมือนกันนะ มันต้องลง add-on เพิ่มนะครับ แต่ว่าเราขอลงเมืองก่อนเลยผม สำหรับใครครับผม คืนแรกนะ ผมแนะนำนะผมเล่น Minecraft Hardcore นะผม อย่านะ อย่าหาถ้ำลงนะ ขุดหาแร่แบบนี้น่าจะดีกว่านะผม เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ ใช่ <laughs> สำหรับคนที่แบบไม่มีเกราะชุดกงชุดเกราะแบบถ้าเซียนแล้วก็ลงแม่มเลยฮะ ไม่ต้องกลัว ใช่ไหม อะไรเนี่ย เจอ เจออะไร เฮ้ย เดี๋ยว ฟังเสียง เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย มันมีเสียงไฟ เวลาเสียบสับของเลย ดูดิ ดูดิ นี่ถ้าเป็นมีดก็ โอ้ my god สุดยอดเลย โอ้โห กาเวล เราเจอกาเวล เป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจมากเลยครับผม สำหรับ resource pack ตัวนี้นะครับผม ใช่ มาอันนี้มาป้ายยา เฮ้ย เราเจออะไร เจอทองแดง ยังไงก็ขุดไปก่อนแล้วกันครับ ใช่ ทองแดงอาจจะจำเป็นในอนาคตนะครับผม เสร็จแล้วสำหรับการทำสายล่อฟ้าอะไรสักอย่างนะ ใช่ จำเป็นหมดแหละ ของทุกอย่างจำเป็นผมแนะนำให้เก็บไว้เลยนะผม ถึงจะรกสล็อตก็ตาม เก็บให้หมดฮะ <laughs> แน่นอนครับผม แล้วก็จะรก <laughs> แล้วก็จะมีแต่ที่รกๆทีนี้ ไปเลยผม เราจะไปพิกัดที่ลบห้าสิบสาม เดี๋ยวนะ ห้าสิบ ห้าสิบแปดเลยแล้วกันนะ เราจะไปพิกัดที่ลบห้าสิบแปดนะผม มันยังไม่เจอฐานเลยฮะ หมาย เฮ้ย เจอเหล็กแล้ว เราเจอเหล็กแล้วครับ เดี๋ยวนะ นี่เหล็กก้อนแรกครับผม ไหนดูไอคอนหน่อยดิเป็นยังไง น่ารักปะ ว้าว ว้าว โอ้โห น่ารัก น่ารักเกิน โอ้ my god ผมบอกเลยว่าผมเล่นยาวนะผมยังไงก็ ป้ายยาอีกแล้ว <laughs> ฝาก ฝากอีกแล้ว คนดูบอกกูรำคาญแล้ว <laughs> พี่จะไปฝากอะไรเยอะแยะ ก็ฝากกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะเออ สำหรับซีรีส์นะผม ผมเล่นยาวแน่นอนนะ ใช่ เรามาดูกันว่าเราจะตุยเย่ในกี่วันนะผม อันนี้เราเปิดวันแล้วนะ ยายแล้ว ฮู้ แน่นอนนะผม เป็นอะไรที่แบบสุดยอดไปเลยฮะ ฮู้ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่ติดตามกันนะ ใช่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม อ้าวเจออีกแล้ว ไปครับผม ไปต่อไปต่อ คืน คืนแรก อุ้ย ชิบหายแล้ว มาเจออะไรครับเนี่ย มาเจอเหมืองเหรอ ยังไงก็ขอหน่อยแล้วกันนะผม เราเป็นผู้เล่นที่ เอ้ย ลืม เดี๋ยว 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 อะไรเขียวๆ ดุกดิก ดุกดิก อุ้ย อื้อหือ สองหัวใจเลย โอ้ย อาหารหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ กินก่อนนะโอ้โห เอฟเฟกต์กินโคตรสุดยอดเลย เราต้องหา ลืมอ่ะ ลืม เรา craft โล่ตอนนี้ได้ไหม <laughs> craft โล่ตอนนี้ทันหรือเปล่า โอ้โห เรา craft โล่ตอนนี้ทันหรือเปล่า เราไม่ได้เอาที่หายแล้วครับ เออ แนะนำเลยครับ สำหรับใครที่จะลงเหมืองนะ อย่าลืมพกไม้มา แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าใครเล่น hardcore นะผม อย่าลืม craft โล่เข้ามาด้วยนะ ใช่ เดี๋ยวขอขึ้นไปหาไม้ก่อนนะ เนี่ยต้นไม้อยู่นู่น เดี๋ยวเราไปเอาไม้กัน โอ้ ไปเลยครับผม ว้าว โอ้โห อย่างสวย เอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ซอมบี้น้ำ โอ้โห มัน มันถือ โอ้โห ใจเย็นพี่ มันถือโพไซดอน โอ้โห อย่างแรงเลย ไม่นะ หรือว่าเราจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ดีที่เราแบบอยู่ใกล้น้ำ ซอมบี้น้ำมัน โอ้โห แรงมากเลย ทีเดียวสี่หลอดอะ อย่างแรงเลย โอ้โห เราไฟกับมันได้ไหม โอ้ ไม่น่าเสี่ยงนะ แค่ธนูใน Minecraft Bedrock ก็ skeleton ยิงก็ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า จะมืดอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันเร็วจังอ่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ diamond เลยคืนแรกอ่ะ เราจะ craft diamond ยังอยากได้คืนแรกอะ diamond อะ diamond อะ เราต้องหา diamond ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเราจะเจอ diamond ในคืนที่เท่าไหร่นะผม ใช่ แต่ตอนนี้ไม้เราน้อยจังเลย เดี๋ยวเตียงเราอยู่ไหนขอย้ายเตียงมานี่ก่อน ยังไงเราต้องดูแลหมู่บ้านนี้ให้ดีนะครับ ใช่ เพราะเราจะได้อยู่อีกนานเลยแหละตรงเนี้ย เอ้ย ยังนอนไม่ได้ เดี๋ยวเรา เอ้ย อะไร เอ้ย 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 อะไรขึ้นอ่ะ สีเขียวๆว่าน่ารัก มองหน้าอีกแล้ว มองอะไร อยากมีเรื่องเหรอ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราขอครับสิ่งที่จำเป็นใน Minecraft ก่อนนะครับ เอาเฮ้ย เราจะเอาอะไร มันมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ นอน นอนไม่ได้ นอนยังไม่ได้ โอเค ขอทานแป๊บหนึ่ง เราจะลงเหมือง ขอ ขอคราฟโล่ไปด้วย เออ โล่ โล่ เดี๋ยวนะ ขออีกอันนึงเราก็จะพอ นอนก่อน มืดละ เอ้ย ยังไม่ได้ ยังนอนไม่ได้ ได้ พอ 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 เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีอันนี้ทุกคนดูดิ ดูเวลา เอ็น พี ซี นอนดิ โอ้โห น่ารัก เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย เฮ้ย นอน นอนก่อน นอนก่อน ซอมบี้จะเกิดในอีกสาม สอง บึ้ม ยัง ยัง เอายังเนาะ ยัง โอเค รอดนะ โอเค ยังได้อยู่ ที่ขอ ขอโล่กันเลยนะผมคืนแรกนะ เดี๋ยวนะ เหล็กเรามีฮะ เหล็กเรามี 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 เออ เหล็กเรามี นี่ไงโล่ โอเคผม เราก็ครับ แคมป์ไฟได้แล้วฮะ นี่ ปุ๊บ โอ้โห ว้าว เราสามารถเผาได้ละ เผาอาหารได้แล้วนะ เผาเนื้อหมูไปเลย เดี๋ยวเราขอเซตนี้เราจะลงเหมืองอีกรอบหนึ่งฮะ เฮ้ย อะไร เป็นอะไรตั้งแต่วะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลย ที่จริงเรากินขนมปังได้นะ แต่ว่าขนมปัง เฮ้ย โอ้โห ดูเนื้อ เนื้อ เนื้อเด้ง โอ้โห ว้าว โอ้โห ดูดิ โอ้ ไหนไหน ดู ดูชัดๆ ว้าว เนื้อสเต็กหมู โอ้โห เดี๋ยวเราเผาแป๊บนึงนะผม ใช่ เรามีโล่แล้ว ขอถือโล่อะไร นี่ไง เราเป็นอัศวินผู้กล้ามาแล้ว เราเป็นผู้กล้า <laughs> โอเค ขอเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ไฟแค่นี้ห้าอันจะไหวหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าไหวนะเนี่ย ไหวอยู่แหละ เดี๋ยวนะขอครับที่ขุดอีกอันนึงนะครับผม pickaxe นะ เราจะไปหา diamond สำหรับคืนที่สอง คืนที่สองผ่านไปแล้ว เฮ้ย ติดตามซีรีส์นี้เลย ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าตัวเองจะเล่นไปได้ขนาดไหนนะ โอเค มา เราขุดเลยดีกว่านะ เพราะข้างล่างนี่มันอันตรายมากๆเลย ที่จริงใครจะขุดลงแบบเป็นเส้นตรงก็ได้นะผม แต่ว่าผมจะทำตรงนี้ให้มันเป็นเหมืองไปเลยนะ ใช่ เราจะได้ลงแบบขึ้นลงสะดวกสะดวกไง เออ เราจะได้ไม่ต้องต่อขึ้นลงยังไงก็หินเราก็ต้องได้ใช้อยู่ดีครับผม เราก็เลยต้องเก็บไว้นะครับหิน โอ้ย เปลืองสล็อตมากเลย ทำไมเจอแต่ทองแดงเนี่ย ไม่จำเป็นนะทองแดง อยากเจอเหล็กไม่ก็ถ่านนะ ทำไมเรายังไม่เจอถ่านเลย เราเอาเผาอย่างเดียวนะ เอ้ย ที่ขุดแตก โอเค ไม่เป็นไรดี อย่างดีที่เราคราฟมาเผื่อ เราลืมขุด crafting table มาด้วยเออ นี่ จะไหวปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่พิกัดที่ ยี่สิบห้า แล้ว แล้วเราจะไปพิกัดที่ศูนย์แล้ว โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวจังเลย ข้างล่างนี่มัน ใต้นี่มันน่าแบบ <laughs> แบบ เอ้ย เจอเหล็กแล้ว เราเจอเหล็กก่อนเจอทอง เอ้ย เจอเหล็กก่อนเจอ เจอถ่านดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขุดเลยครับผม นี่ โอ้ เยอะเนี่ย โอ้ ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันตรง มันจะเป็น เผื่อจะเป็นถ้ำนะครับผม ใช่ เผื่อจะเป็นถ้ำนะ เราขอไปดู เฮ้ย เอาที่ขุดแตกเลย เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กแล้วนะทีนี้ <laughs> โอ้ย มันไม่อยากใช้อ่ะ เดี๋ยวขอลงก่อนนะ อ้าว แล้วลงยังไง เราไม่มีท็อตวะ โอเค ไม่มีไร ปลอดภัย เฮ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร สไลด์ <laughs> โอเค เราต้องขึ้นไปหา หาถ่านก่อนนะ หาไม้ เราเจอด้วยนะผม เฮ้ย อย่างนี้เราก็ทำฟาร์มตกปลาได้แล้วดิ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอา ไปเอาถังน้ำก่อนแล้วกันนะ ใช่ เดี๋ยวเราทำ เออ เดี๋ยวทำฟาร์มตกปลาแล้วกันนะครับ สำหรับคืนแรกนะ เฮ้ย ผมรู้แล้ว เฮ้ย เราไม่ต้องลงเหมืองคืนแรกก็ได้ เราหาของแบบตามอันนี้ก่อนก็ได้นะ ใช่ เดี๋ยวนะ มันจะมืดหรือยัง ยัง ยัง โอเค ตอนนี้เพิ่งบ่ายสาม รู้ได้ไงวะ <laughs> รู้ได้ยังไงวะ ไม่รู้เดา โอเค เดี๋ยวผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าจะทำอะไร เราไม่หาไดมอนด์คืนแรกก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามากี่วันแล้วเนี่ย สองวันแล้ว ผมรู้แล้ว แต่ว่ามันยังทำไม่ได้ เอ้ย ว่าจะทำอะไรวะ ถังน้ำ ถังน้ำ ใช่ เดี๋ยวมัน อืม เหล็กเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะ โอเค เผาไปเลย เราขอคราฟถังน้ำก่อนนะผม เราจะไปตักลาวานะผม เราสามารถทำฟาร์มตกปลาได้แล้วนะผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมสอนสร้างให้ดูนะผม วันนี้ ใช่ สำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้นะ สำหรับ part นี้เราขอฟาร์มสร้างเผื่อแล้วฟาร์ม เดี๋ยวนะ ลิ้นพันนะมันรีบพูดอะไรนักหนาวะ โอเค นี่ไง ลาวาอยู่ตรงนี้ โอเค อุ้ย แล้วดู โอ้ โอ้ น่ารักมาก น่ารักไม่ไหววะ อยากเล่นยาวๆเลยอ่ะ ยังไงก็ฝากกดติด เอ้ย ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะผม ซีรีส์ที่เราจะไปไฟกับบอสโดยที่ไม่ใช้ประกันชีวิตนะครับ ใช่ ที่เราทำค้างไว้นะผม ที่เราตีมังกรโดยไม่ใช้ประกันชีวิตอะ ยังไงไปดูได้นะผม ใช่ หาคลิปดูได้นะผม ที่เราล่าบอสตัวที่หนึ่งมังกรนะ ใช่ แต่ว่าเราจะมาล่าใน Minecraft Hardcore สำหรับซีรีส์แรกคือแรกของเราวันแรกของเรานะครับ ใช่ โอเค เรา เดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะสอนสร้างฟาร์มตกปลาก่อนนะผม ใช่ โอ้ เราก็ต้องรอตอนกลางคืนน่ะดิใช่ไหม โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ เพราะเราต้องการสตริงนะผมในการมาทำฟาร์ม เอ้ย มาทำเบ็ดตกปลา เอ้ย จะทำกูจะทำอะไรเนี่ย ทะเลาะกับตัวเองนะ อ๋อ จะปลูกอ้อย อืม อ้อยก็จำเป็นนะผม ใช่ ไปเลย โอ้ย จะมืดอีกแล้วอะ ไปมืดเร็วจังอะ มันมืดเร็วมากเลย มืดเร็วไปไหน มันมืดเร็วเกิน ครับพี่ชาย อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ มันก็ต้องรอมืดอะ แต่ว่าเราไม่มีทอสอะ สวยเลย สวยแล้ว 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 ขอคราฟก่อนเลย ชุดก่อนเลย จะเป็นอัศวิน จะเป็นอัศวิน เดี๋ยวขอหาซีดก่อนนะผม เฮ้ย ไม่มีซีดเลยเหรอ ตอบหน่อยครับพี่ ไม่มีซีดเลยเหรอ เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไงเมล็ดข้าวเดี๋ยวนะทำไมปุ้ยดูมันใส่ถุงดูดิ โอ้โห มันใส่ถุงด้วยเมล็ดซีดอ่ะโอ้โหมันน่ารักจังวะ น่าโคตรน่ารักเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงเสียงเปลี่ยนเลย เฮ้ยมันโอ้มัน so cute มากเลย so cute แบบสุดๆอ่ะโอ้ยจะมืดแล้วอ่ะแต่ว่าคืนนี้เราจะไม่ได้นอนนะครับ ชิบหายแล้วเราต้องไฟใช่ไหมเนี่ย คือเราต้องไฟคืนนี้เหรอเดี๋ยวนะ สวยอะไรไง สวยแล้วสวยแล้วเงียบเงียบทำไมเงียบทำไม <laughs> สวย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 ของจริงไงสวยของจริงเดี๋ยวนะ คือเราต้องการสตริงอ่ะแต่ว่าเราต้องนอนก่อนนะเรายังไม่พร้อมอ่ะยังไม่พร้อมสำหรับคืนแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดเด้อ นอนก่อนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น <laughs> เผื่อจะมีแมงมุมเกิดนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาสำรวจดู หาตามนี่น่าจะมีแมงมุมเกิดอยู่มั้งใช่ไหม เราต้องไปหาฐานด้วยนะครับผมงั้นก็ไปภูเขาก่อนแล้วกันนะ ปลาแซลมอนเออนี่จับได้เร็วดูดิชั่นดูดิ ดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ เฮ้ยตื่นเต้นหายใจก่อนหายใจก่อน ดูดูดิอ่ะดูดิโอ้โหน่ารักไม่ไหว สำหรับดีแพ็กนี้นะครับผม ป้ายยาเลยป้ายยาเลย เฮ้ยซื้อมาโหลดเล่นก็ได้นะผมใช่ อุ้ยมันน่ารักเกินนี่ขอไฟหน่อยได้ไหมมีตัวอะไรปะ มาดิ มาดิ แต่จะเป็นซอมบี้เด็กก็พอ มาเฮ้ยตรงนี้ทหารเยอะมากเลยเมื่อกี้ครับผมเฮ้ยโอ้โหตีโคตรแรง โอ้สองหัวใจเลยนะซอมบี้นะขนาดมันเกาะโอ้ยโอเคครับผม เฮ้เราเจอถ่านแล้วเยอะมากเลยนี่แหละผม ใครที่อยากหาถ่านช่วงต้นเกมนะผมมาหาที่ภูเขาได้นะผม ใช่ยังไงก็แต่ก็ระวังตกด้วยนะ <laughs> ใช่ไม่รู้ว่าจะมีหน้าผาตรงไหนบ้างนะผมก็เกือบตกแล้วเมื่อกี้ ระหว่างที่สำรวจนะใช่มันน่าจะเปิดได้นานแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตเลยนะเพราะไม่มีใครบอกด้วย <laughs> ใช่ทุกอย่างเล่นเองสัมผัสเองทั้งนั้น <laughs> ตายมาหลายโลกแล้วโลกมาหลายหลายซีแล้วบอกเลย <laughs> ผมเล่นมานานแล้วผม Minecraft นะใช่เล่นมาได้ประมาณ เกือบหกปีแล้วมั้งที่ผมตั้งแต่ผมรู้จัก Minecraft นะ ใช่เกือบห้าปีหกปีแล้วที่ผมเล่นมา ได้แล้วประสบการณ์แบบอันโชกโชน <laughs> ประสบการณ์โชกโชนมากเลย เออจริงๆมา โชะโชะขุดไปอู้ได้เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราจะกลับไปสร้างฟาร์มตกปลากันเลย พูดเยอะแล้วโอเคอู้ถ่านเยอะนะเก็บไปก่อนเลยครับผม สำหรับ part หน้าเราจะไปลงเหมืองแบบ แน่นอนนะผมผมจะไม่เล่นนอกรอบนะผมสำหรับซีรีส์นะซีรีส์นี้นะใช่ผมจะเล่นแบบอัดไปเรื่อยๆครับผมเราจะไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ ใช่ ถ้าใครแบบใครแบบเปิดคลิปผมแล้วก็เล่นไปด้วยได้นะผมแก้เหงาได้นะ ใช่ เออ แบบเปิดคลิปผมไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้นะผม เราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะผม ใช่ โอเค เดี๋ยวเรากลับ กลับ กลับหมู่บ้านกันเลย ไม่ใช่บ้านเราแต่ว่าเป็นหมู่บ้าน ตรงไหนวะ จำพิกัดไม่ได้ละ น่าจะลบสองร้อยนะ โอเค ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ จะมืดอีกแล้ว เออ ทำไมมืดเร็วแบบนี้ ครับพี่ชาย ไม่ได้ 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 ไม่ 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 โอเค เรามีทอสแล้ว เราก็ไปปัก อะไรเขียวๆผ่านหน้าวะน่ะ มาเด้ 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 ระเบิดเด้ ระเบิด ระเบิดเด้ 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 ระเบิด ระเบิดเด้ เอ้ย นี่ เราได้แล้วนะครับผม อืม โอเค gunpowder มาแล้ว บอกเลยว่าผมจำเป็นทุกอย่าง บอกเลย ไปทางไหนวะ กลับทางไหนเนี่ย <laughs> กลับ กลับทางไหนวะ <laughs> เอ้ย หลงวะเนี่ย เดี๋ยวจำได้ ผมจำได้ ผมจำพิกัดได้ ใช่ใช่ ผม ผมแบบ ผมจำไม่ได้ ผมความจำดี ตรงไหนวะ โอ้ย น้องอะ ไม่ไหวว่ะ น้องน่ารักเกิน มานี่ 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 เออ มานี่ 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 เออ เราต้องการหนังนะครับ เยอะมากเลย ใช่ เราจะ จะได้ทำโต๊ะ enchant โอ้ย โอ้ย เจ็บนะเนี่ย ไม่ใช่ นี่ไง เนี่ยผมบอกให้ระวังนะ ใครจะขึ้นมาเขาเนี่ย ระวังหน้าผาแบบนี้นะ โอเค น่าจะบ้าน หมู่บ้านเราอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่จำได้ จำได้ นี่ข้างใน เอ้ย นี่ อยู่ข้างหน้าเลย นี่ไง เห็นไหม ผมบอกแล้ว ผมไม่หลง แต่ก็เกือบอยู่เมื่อกี้ เกือบหลงอยู่ โอเคครับผม โอ้ย อะไรอยู่ใต้น้ำก็ไม่สนใจกันแล้ว เราจะต้องทำเวลาหน่อยนะครับ ใช่ เพราะมันจะมืดแล้ว เราจะปักไฟอ้อมหมู่บ้านเลย ใช่ เพราะว่าเรา คืนนี้เราจะหาสตริง ไม่รู้ว่าชาวบ้านแต่ละคนจะรอดหรือเปล่านะ โอ้ย ตรงไหนมืดปักเลย ตรงไหนมืด ตรงไหนมืด ผมไม่อยากเจอซอมบี้เด็กอ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่แบบ แบบ แบบไม่อยากเจอมากๆเลย ซอมบี้เด็ก เดี๋ยวนะผมกลัวชาวบ้านตุยจังเลยอ่ะ เราต้องขังเขาไว้สักบ้านหนึ่งอ่ะ เขาทำไมเขาไม่เข้าบ้านกัน เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องผมจำได้ นี่ไง แอปเปิลกับมันฝรั่งครับผม โอเค ถือว่าดี แล้วมี gold nugget ด้วยนะ เข้าบ้านสิครับ คุณวิ่งหนีทำไมเรา โอเค ผมจะขังเขาไว้สักตัวนะครับ ใช่ เพื่อกันนะ โอเค สำหรับค่ำคืนนี้เราจะล่าซอมบี้ เอ้ย ล่าแมงมุมกันนะผม ใช่ ผมไม่รู้เลยว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง <laughs> น่ากลัวจังเลย มันน่ากลัวมากเลยนะ อย่าดิ แล้วเรา เดี๋ยวนะ เตียงเราอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วครับ โอ้นี่ไง เจอละ เฮ้ย เดี๋ยวมันมืดนะจริง ขอคาบไฟก่อนเลย ปักอ้อมก่อนเลย ยังไงเราก็ต้องได้ไฟอยู่แล้วครับผม ใช่ รอเกิด รอมอนเกิด รอแมงมุมเกิด เพราะเราจะ เฮ้ย เสียงซอมบี้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย แล้วดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับ โอ้โห อย่าง อย่างสวย แล้วดูไฟที่มือเรา ร้อนปะเนี่ย <laughs> เสียงซอมบี้อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ สงสัยเราต้องไปไกลๆก่อนนะ เพราะซอมบี้มันจะเกิดครับ เกิดอ้อมบ้านเรานี่ไง โอ้โห skeleton ตัวเลยเรืองแสงวะน่ะ skeleton เกิดเยอะมาก เราไม่อยากเจอมันน่ะ ต้องการ แมงมุมอ่ะ แมงมุมอ่ะ อยู่ไหนแมงมุมอ่ะ เฮ้ย ไม่น่ากลัวจังเลย ขออย่างเดียวได้ไหม ไม่เจอซอมบี้เด็กได้ไหม เอ้ย ทำไม เอ้ย นั่นไงเจอละ แดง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 อยู่เนี่ย แดงแดงอยู่เนี่ย ขอสติงหน่อยครับ อุ้ย มาแล้ว โอ้โห น่ากลัว อุ้ย น่ากลัว อุ้ย น่ากลัว แล้วไอ้ ไอ้ใส่สาย ไม่ ไม่ขอเจอได้ไหม ไปไกลๆเลย เอ้ย โอ้โห โอเค ได้หนึ่งอัน เราต้องการยาระเบิด โอ้โห มันยิ่งหายากอยู่สติงเนี่ย โอเค โอ้ย นั่นไง หาย โอ้โห หายเลย แล้วระเบิดแรงมาก อุ้ย มันหายากอะสติงอะ โอ้โห แล้วซอมบี้มันเกิด โอ้ แล้วมันดัก มันจะ มันจะ มันจะกินชาวบ้านเรา เดี๋ยวนะ ขอทอดแบบเยอะๆเลย ผมขอทอดแบบเยอะๆเลย จะไปปักอ้อมหมู่บ้าน เฮ้ย อย่าทุบประตูเข้าไปนะ ซอมบี้เดี๋ยวนี้มันชอบทุบประตูเข้าไปอ่ะ จะเป็น คนปกป้องบ้าน มาดิ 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 อุ้ย สกิล อุ้ย แล้วดูซอมบี้ดิ มัน มันล้อมบ้านเลยอ่ะ อุ้ย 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 เข้าบ้านก่อนเลย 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 โอ้ย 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 แล้วมัน มันใส่ชุดเกราะแบบ ชุดเกราะ ชุดเกราะหนังด้วยนะ ดีผมบอกแล้วครับโลกมาเป็นอะไรที่ดีที่สุด regen ก่อน regen ก่อน ทำไมต้องมา fight กับซอมบี้ เออ นี่ไง ใส่เลย ไหนดูดิ ดู ดูเอฟเฟกต์แล้วยิงศัตรูดิ โอ้ย แล้วยิงธนูยังสวยเลย โอเคมา ไหนไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ซอมบี้อยู่ตรงนี้ผมตัว อุ้ย โอ้โห ตีแรงนะเนี่ย ผมขออย่างเดียวไม่เจอซอมบี้เด็กอ่ะ ผมเป็นอะไรที่ไม่ชอบมากซอมบี้เด็ก มีประสบการณ์กับซอมบี้เด็กเยอะมากเลยครับ เฮ้ยไงแมงมุม แต่อันตรายมาก ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อสตริงของเรา อุ้ย โอ้โห นี่ผมก็จะทำให้เต็มที่อ่ะ ใช่ เรามาดูกันว่ามันทำไมมันน่ากลัวจังเลยแมงมุมเนี่ย ขอสปริงหน่อย เอ้ย สวย เราได้ไปตกปลามาแล้ว โอเค ผมก็มีประมาณนี้ผมฟาร์มตกปลานะผม นี่ เราก็สามารถตกได้แล้วนะ ใช่ เป็นฟาร์มอย่างง่ายนะผม แต่ว่าของผมยังไม่ครบนะผมต้องการขาดเหล็ก นี่ไง ใช่ ได้แล้ว แต่ว่าของมันจะ ตกลาวานะผม เพราะว่า เหล็กเราหมดแล้ว เหล็กเราได้แค่นี้ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันนะผม สำหรับ ทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะจังวะ เดี๋ยวนะ เนี่ย มันต้องเอารางรถไฟ วางตรงนี้นะผม ของมันจะได้ไม่ตกลาวานะผม เออ ยังไงก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปเราจะไปเปิดนี้ดีกว่า โอเค ไปเปิดวันของ land ที่ผมเล่นนะผม ใช่ เอาเดี๋ยวเราค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ใช่ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวนะ มันเปิดตรงไหนนะ เปิดตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า นี่ไง สเตวานี่เพนี่ไง อ๋อ มันเปิดได้นานแล้ว โอเค เข้าไปเลยครับผม มา มาดูกันว่าเราสร้างไป เท่าไหร่แล้ว กี่วันแล้วนะผมที่เราเล่นมาผมสำหรับ เซิร์ฟเวอร์หลักของเรา เออ seed หลักของเราไปกี่วันแล้ว อู้ เล่นมาสองร้อยแปดสิบสองวัน ว้าว ถือว่าดีอยู่ ในนี้ผมกำลังค้างว่าจะ เอาสองคนเนี้ยแบบแยกกัน แบบแบบว่ามันกำลังแบบกำลังงงกับสองคนนี้ เออ ตอนแรก โอเค ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ผม แล้วเจอกัน part หน้าผม บ๊ายบาย วู้ เจอกัน part หน้าผมบ๊ายบายผมบ๊ายบายโอ้โหบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผม เย้เจอกันครับโอ้ ติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะผมเอาชีวิตรอด Minecraft Hardcore คืนที่หนึ่ง ก็เฟี้ยวเลยเจอกันโอ้ resource pack ก็ป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อยยังไงก็ซื้อกันด้วยนะครับผมมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ เออแล้วเจอกันนะผม part หน้าอีกไม่นานแน่นอนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมกดกระดิ่งไปด้วยเนอะ เฮ้ยไม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไงโอเคครับผมบ๊ายบาย